แกล้งเดินอ่ะ
เอาอันนั้นก่อน
ลองเดินดู มันไม่ตื้น
ค่อยกลับมาเอา
เดินอ่ะ เออ บอกแล้ว
หลานสาวงมแป๊บเดียวนี่เต็มเลยตัวสวยๆเลย สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องนั้นนะ พบกับผมช่างณเดชน์นะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ อ่า วันนี้เนี่ยผมมาเปิดคลิปกับหลานสาวนะ วันนี้เราจะมาเล่นน้ำงมหอยกันนะครับ เนื่องจากอ่าวันนี้เนี่ยเป็นวัน เอ่อไม่ใช่วันนี้เมื่อวานเป็นวันเที่ยวของเทศกาลตรุษจีนของคนจีนนะครับเขาจะมีวัน วันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวแล้วก็อ่าที่บ้านเองเนี่ยที่บ้านช่างณเดชน์เองเนี่ยก็ไหว้ตรุษจีนกันทุกปีนะครับ พอดีช่วงรวมญาติช่วงช่วงรวมตัวกันเที่ยวเนี่ยก็จะเป็น ช่วงเมื่อวานวันนี้นะครับ ต่างคนต่างจะกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็มาหาแม่ เหมือนกับมารวมญาติมา นัดกันไปเที่ยว แล้ววันนี้ได้ขึ้นมาเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำหมายที่ผมดักรอบกู้รอบบ่อยๆนะครับ แต่ว่าวันนี้น่ะจะหากับข้าวเป็นวัตถุดิบหนึ่งอย่าง ชื่อว่าหอยขม หอยขมพื้นบ้านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาเล่นน้ำงมหอยขมกันมากันเยอะเลยครับอ่ะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศไปดูวิธีการหาการงมจะได้มากได้น้อยเนี่ย ก็รอติดตามกันนะครับ วันนี้นางเอกพาเที่ยวเป็นหลานสาวของผมเองนะ ไปครับ เราจะงมไปตาม อ่าป่าสาหร่ายแล้วก็ซอกหินเนี่ยนะครับ ได้ไหมนี่นี่นี่ ตัวเล็กก็งมได้ครับ เยอะอยู่หอยเยอะมากครับ แล้วก็เนี่ยดู งม มาได้กันสักสิบกว่านาทีแล้วดูได้ พอสมควรแล้วครับ แต่ว่าก็ยังหาให้เยอะหน่อยวันนี้มากันหลายคนครับ ให้ได้กับข้าวสักมื้อหนึ่ง
ภาษาลายกับภาษากะเพรา
เล่นน้ำงมหอยกันนะครับวันนี้
อู้อู้อู้ อู้ติดแหละ
เฮ้ย ใช่ เยอะมากครับ นี่ขวด ไม่งมได้แล้วเอามาใส่
ไอ้ยิ้วของแกตัว
บาน
อืม เดี๋ยวมันโดนหน้าตัวเองนะ โดนหน้าหนูนะ
หลานสาวงมแป๊บเดียวนี่เต็มเลยตัวที่สวยเลย
ดำน้ำหนีกันเหรอ
มีเต็มเลย อุ้ย
เอาละ
มันเกาะกันสามตัวเลย
อืมเยอะมาก นี่ครับ
ลากไปด้วย ตีนใครวะ
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เจอเราจะตีน เนี่ยเดินมาทางน้ำกับอาก็ได้เนี่ย เดินข้างล่างอย่างเงี้ย ไม่จมหรอก แต่ระวังหอยยกขาดีๆ เอ้ยระวังหิน เล่นมาตรงเนี้ย
อืม แกล้งเดินอ่ะ
เอาไว้นั่นก่อน
ลองเดินดูมันตื้น
ค่อยกลับมาเอา
เดินอ่ะ เออ บอกแล้ว ตื้น ไปตรงนู้นก็ตื้น
โอ้ยแต่ทรายมันดูด ไม่ก่อน ไม่มีอะไรเลย
และจุดที่เวลามางมเนี่ยนะครับตามพื้นเนี่ย มันจะไม่เยอะเท่ากับตาม กิ่งไม้หรือรากไม้ที่มันจมอยู่ในน้ำเนี่ยหอยมันชอบเกาะตามพวกเนี้ยจะเยอะมากครับ
น่ารัก
เนี่ยด้วยบางทีไม่ต้องงมมาลูดๆเอาตามกิ่งไม้หรือตอไม้ที่มันอยู่ในน้ำครับเยอะมาก ก็เผื่อใครไม่รู้ตำแหน่งหาที่ดีเนี่ยก็พยายามแนะนำนะครับเนี่ยพวกกิ่งไม้รากไม้ที่มันอยู่เนี้ย บางทียกมาเป็นต้นเนี่ยติดกันเป็นแถวเลยครับ ก็งมกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะนี่ดูครับ สองสามโลนู่นน่ะ ก็ใช้เวลางมสักประมาณน่าจะสักสี่สิบ สี่สิบห้านาทีได้ ก็หอยเยอะแล้วก็ เอาแค่พอกินแล้วกันเนาะประมาณ สองสาม โลนี่ก็มื้อใหญ่ๆแล้วนะครับ กับการ พาหลานสาวมางมหอยหนึ่งวันนะแล้วมันก็มีหอยเนี่ยฮะ อันนี้เป็นหอยโข่งนะแต่ว่ามันมีไม่เยอะ แต่ว่าอยากงมตัวมาให้ดูเฉยๆที่ว่าเขานึ่งแล้วก็กินกับน้ำจิ้มอร่อยๆนะครับหอยโข่งนั่นน่ะ แม่ถ้ามีเยอะๆเนี่ยจะจัดสักมื้อเนาะแต่ว่างมมาได้สองสามตัว ก็เดี๋ยวปล่อยไปครับมันน้อย แล้วเดี๋ยวหอยขมเนี่ยผมจะไปทำเมนูอะไรเนี่ยก็ ตัดเข้าไปที่ ครัวพื้นบ้านของเรานะครับไป ทำเมนูด้วยกัน ตำพริกเสร็จแล้วก็มาหาคุณยายนะวันนี้จะมีเมนูอะไรครับคุณยาย
แกงหอยแกงหอยขมค่ะ
ยายตั้งหม้อแล้วนะครับ ในหม้อยายนี่มีอะไรบ้างนะยาย
เขาวันเขียวก็ข้าวเบื่อจ้ะ
ก็คือน้ำย่านาง
จ้ะ
กับข้าวเบือ
จ้ะ
ไอ้ข้าวเบือนี่คือข้าวอะไรครับยาย
ข้าวสารเรานี่แหละ
ข้าวสารเอามาแช่น้ำเหรอ
จ้ะ
แล้วก็ตำ
จ้ะ
แล้วก็มาคั้นน้ำรวมกับไอ้ตัวย่านางเนาะ
จ้ะ
อ่าน้ำก็จะข้นๆเปื่อยๆนะยาย
จ้ะ
ยายจะใส่
พริก
พริกพริกกับหอมแดงที่ตำรวมกันนะยาย
จ้ะ
อ่าใส่เลยครับ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วขั้นตอนต่อไปทำไงครับยาย
ใส่หอยจ้ะ
อ่ะใส่หอยนะ หอยขมที่เราไปงมกันมานะครับ แต่ถามว่าอ่าแล้ว อ่าหลานๆผมที่งมด้วยกันทำไม ทำไมไม่อยู่กินด้วยก็ หอยเนี่ยมันต้องมาแช่สักสองคืนเนาะให้มันคลายดินคลายทรายนะครับ แล้วก็พวกเขาก็กลับไปทำงานกันหมดแล้วนะ ก็เลยต้องมาแกงอยู่บ้านยายครับ ปิดฝาใช่ไหมยาย
อืม
อ่ะ ลืมอะไรยาย ฮะ ลืมอะไร แม่ครัวลืมใส่อะไร
ใส่ตะไคร้จ้ะ
ใส่ตะไคร้ทุบนะ
จ้ะ
<laughs> อ้าวยังทันครับยังทัน <laughs> โอ้โหข้นมากเลยครับ แบบข้นหนึบหนับเลยอะ ใส่ข้าวเบือเยอะเนาะอย่างนี้นะยายเนาะ
อืม
ปิดฝาครับรอให้เดือดรอให้หอยสุก ยายบอกว่าเดือดนะครับ ดู โอ้น่ากินแล้วครับ อืม ก็แกงแบบนี้นี่วันนี้ ทำเมนูเอาใจ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ย ทางภาคอีสานนะ อีสานกับเหนือก็จะมีแกงแบบนี้เหมือนกันป่ะแกงเปอะๆอย่างเงี้ยครับ <laughs> แต่ว่าอีสานเนี่ยของแท้แน่นอนนะแกงหอยขมแบบนี้ครับ ทางใต้ไม่แน่ใจว่าแกงแบบนี้หรือเปล่าเนาะก็ ภาคกลางภาคใต้ตะวันออกน่าจะแกงแบบ แกงแกงแดงกะทิแบบหอยจุ๊บแจงแบบนั้นนะครับ
ใส่เครื่องเลย
แกงแบบ แกงคั่ว เขาเรียกอะไรแกงคั่วหอยขมใบชะพูอ่ะแกงน้ำพริกแกงแดงๆอ่ะครับ แต่ว่าทางอีสานเนี่ยต้องแกงแบบนี้เลย
ใส่เครื่องนะ
อ่ะ ยายบอกจะได้เริ่มปรุงเครื่องนะครับ ใส่อะไรก่อนเลยครับยาย
รสดีจ้ะ
รสดีนะ อืม อะไรครับยาย
ผงนัวจ้ะ
ผงนัวนะ <laughs> ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ ยายบอก และส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้คือน้ำปลาร้านะครับอืม
จ้ะ
เราใช้ปลาร้าต้มสุกนะ แม่ครัวก็ชิมนะ ร้อนครับยาย <laughs> ค่อยๆเป่าไม่ต้องรีบ อืมเป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยแล้วเหรออ่าแล้วจากนั้นก็
จ้ะ
จะใส่
ชะอม
ผักหอมเนาะชะอมอ่า ยอดชะอมนะครับกับ ใบ อ่า
แมงลัก
ทางตราดเรียกว่าแมงลักเนาะ
จ้ะ
แมงลักหรือนางลักนะครับ ทางอีสานก็น่าจะเป็น ผักอีตู
อืม
โอ้โหพอใส่แบบนี้หอมน่ากินนะยาย หอมมากครับ สุดๆนะครับเมนูนี้อ่ะ อืม หมับ ดูครับ อือหือ อ่า อ๋อพอแล้วครับยายเท่านี้ก่อน <laughs> ร้อน อ่ะเดี๋ยวไปชิมด้วยกันนะ มาครับ แกงแบบอีสานนี่ก็ต้อง อ่า ข้าวเหนียวนะ แหม อืม วางนี้ก่อนครับ ยังไงดี ขอ ขอน้ำกับไอตัว ผักหอมซะหน่อยนะ อืม นี่ ลองชิมดูสักหน่อยก่อน ร้อน อือหือ อร่อย อืม มา ลองกันครับ ชอบเนี่ย ชะอมกับใบแมงลักอะครับ มันหอมดิ อ่ะ กล้องมาครับ ค่อยๆขึ้นมา แกงทั้ง แกงทั้งเปลือกนะวันนี้ อืม จูบแรกของใครหลายๆคนนะ ตัดตูดและดูดปากครับ อร่อย อืม อร่อยจริงฮะ สุดยอด อืม กับกุนเชียงทอดนะ มีสองหน่วย อืม อือหือ อีกสักทีฮะ ชอบไอ้ตัวผักตัวนี้
ลองดูสิจะเอากี่อันดี
อืม
สองอัน ได้อะไรได้อะไรได้อะไร
อื้อหือ
ปีศาจได้
ชื่นใจครับ
เก็บไว้เก็บไว้
ก็เดี๋ยวขอตัวกินข้าวเย็นนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่น้องน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ส่วนคลิปนี้เนี่ยขอลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีนะครับ นี้เนี่ยผมขอเล่นน้ำอีกสักแป๊บแล้วก็จะสอนหลานสาวอาบน้ำ
ไม่ไม่ไม่เด็ดขาด
<laughs> อ๋อ <laughs>